พี่ล้างบ้านมากี่ครั้งอะ
ก็ล้างทุก
อันนี้มือปิด พี่ยังอ้วนขึ้นหรือท้องคะ
ไม่เหมือนครับ
มันปัญญาอ่อน
ใช่
ของจริง
ใช่เลยอะ ที่
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้มาบรรยากาศแปลกๆกันหน่อยนะครับ Q&A วันนี้จะมาอยู่ในสถานที่คือเล้าไก่คุณโก้ ใช่ไหม
ใช่คือ เราเลือกที่จะมาในสถานที่ดิบๆเพราะว่าเราคัดคำถามมาแต่ดิบๆนั่นเอง
ไม่มีใครก็จะทำด้วย
สถานที่นี้ต้องรีบหน่อยนะค่าเช่าแพงมาก
แล้วก็เสียงไก่นี่จะก๊อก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 เลยนะ
เงียบๆก่อนครับถ่ายรายการแป๊บนึง
เอง เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไก่ตายไก่ตาย
โอเค
เริ่มคำถามแรก พี่ล้างบ้านมากี่ครั้งอะ
ก็ล้างทุก
อันนี้มือปิด
<laughs> ก็บอกว่าให้สั่งแล้วค่อยมาถ่าย
เหม็น
เมื่อคืนกินเหล้าเยอะใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว โอเคพี่ล้างบ้านมากี่ครั้งคะ
ก็ล้างบ่อยมากอะถ้าความรู้สึกก็คือล้างเกือบทุกวันอะ
จนไม่อยากจะล้างแล้วอ่ะ
คือวันไหนมันแกล้งกันก็ต้องล้างตลอดอะ
ล้างทุกวัน
คือแกล้ง ไม่เลอะมันก็เหมือนเลอะอะมันมีเรื่องให้เลอะตลอดอะ
อ๋อคำถามที่สองพ่อแม่พี่ไม่ตกใจเหรอเล่นอะไรกันอย่างนั้น
ตกใจ พอเห็นคลิปตกใจ
ล่าสุดโดนด่าเหมือนกันว่าไม่ให้เล่นน้ำมันร้อนสัตว์กัน
ไฟเผากัน
ไฟเผา ไอคลิปที่โอโดนไฟเผาหัวเกือบดับไม่ทันจริงๆอะเนาะ
ก็เผาหัวไงก็ไม่หัว
มันเป็นการแสดงครับจริงๆแล้วเป็นไฟ CG นะ
เออจริง
ไม่ใช่ไฟจริงหรอกมันไม่ร้อน
จริงๆอันนี้สถานที่เป็น CG green screen
CG ทั้งหมดเลยตัวนี้
ใช้ green screen เอา
เราอยู่ในสตูดิโอ
กลิ่นเกินทุกอย่างมัน
มันเป็น 4D ครับ 4D
เสียงไก่นี่ก็ใส่เอา
ใช่ค่ะ
<laughs>
ใช่เสียงไก่เราใส่เอา
แล้วอย่าไปอยู่ในแย่มัน
<laughs> คำถามที่สามนี่ค่อนข้างจะเด็ดนิดนึงนะคะน่าจะมาจากคลิป ถ้าหำพูดได้คือทำไมพี่ยิ้มชอบโชว์หำนะคะ คุณยิ้มมาตอบนิดนึงค่ะ
หลังกล้องก็ได้นะ จริงๆจริงๆไม่ได้โชว์ฮะมันเป็น character ผู้กำกับเขาสั่ง
ใช่
จริงๆผมไม่ใช่คนกักขะอะไรเลยนะ
โอ้
ขอถามนิดนึงว่าเสียงไก่กับเสียงเราไหนดังกว่ากันเนี่ย
ฮะ เงียบเลยค่ะเงียบเลย
โอเคแต่เราพูดดังหน่อยละกัน
โอเค
ไม่เงียบเราจะต้มกินแล้วนะ
<laughs> ต่อไป คำถามต่อไปพี่ยิ้มกินขี้จริงๆเหรอคะ
อันนี้ต้องถามคนทำให้กินนะครับว่ามันทำให้จริงหรือเปล่า
มันไม่ใช่ความจริงน้องเอ้ยน้องดูให้จบนะคลิปพวกพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะหักมุมท้ายๆตลอดนะจ๊ะดังนั้นต้อง
น้องต้องดูให้จบ ต้องดูให้จบ
เข้าไปนั่งเลยดีกว่ามั้งมึงถามกูเยอะขนาดนี้
ให้จบ อ่ะต่อไป
อ่ะ
พี่ยิ้มคือใครคำถามต่อไปพี่ยิ้มคือใคร
พี่ยิ้มคือพี่สาวของเยล
พี่ยิ้มเป็นพี่สาวใช่ไหมคะ
เป็นพี่สาวฮะ
เป็นพี่สาวของเยอะ
จริงๆไปเฉาะมาแล้ว
เป็น แท้ไหมแท้ไหม
ก็
เป็นพี่สาวแท้ไหม
สาวทั้งแท่งค่ะ
สาวทั้งแท่งใช่ อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
อายุ จากหน้าตาแล้วไปเดากันเองแล้วกันนะครับ
น่าจะ30 ถึง 40ได้แล้วนะคะตอนนี้
18เมื่อวานเอง
ต่อไปนะคะทำไมพี่โอพูดไม่ชัด
มีไก่สั้น
มันเป็น character ด้วยนะพูดไม่ชัดเนี่ย
จริง
คือชอบนะการพูดไม่ชัดเนี่ย
อ๋อคือชอบเหรอ
ๆไหนพูดรอเรือรอเรือรอลิงรอลิงสิ
อ่ะเนี่ยน้องเขาถามมาว่าพี่ลิ้นไก่สั้นเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพูดไม่ชัดจริงๆยอมรับ
ไหนไหนสี่ดิสี่
สี่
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 จะฉี่ทำไมเราไม่ฉี่สิ
เออจะ
พูดไม่ชัดจริงยอมรับแต่ว่าชอบเป็นคนชอบพูดอย่างนี้ชอบ
อ่า
มี character ตัวเอง
สุเทพสีใสดิ
สุเทพสีใส
เอ้ยอย่าชี้ใช้เลย
ฉี่ใช้เต่าเนี่ย
ทำไมพี่โอเหมือนคนปัญญาอ่อนจัง
ไม่เหมือนครับ
มันปัญญาอ่อน
ใช่ใช่เลยอ่ะ
ของจริง
สี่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 
<laughs>
ขี้ขี้ขี้
เออไม่รู้คบได้ไงนะคะ
เข้าใจไหม
พวกพี่หญิงไหมคะ
ก็นี่ไงตามสภาพเนี่ย
หญิงไหมอ่ะดูจากคิดว่าหญิงไหมอ่ะอยู่แล้วไก่เนี่ย
ขนตูดมีไว้ทำไมคำถามต่อไป
อันนี้ก็คือคำถามเหรอ
ใครถามวะ
ใช่
ใครถามวะดูชื่อมันดิ
ขนตูดมีไว้ทำไมคะ
เฮ้ยคลิปที่แล้วกูก็โดนแบนมาถามขนตูด
จากความรู้ของนางพยาบาลขนตูดไว้ทำไม
ใช่ครับ
ขนตูดมีไว้
คุณพยาบาล
ควบคุมกลิ่น
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ใช่
มั่วแล้ว
ไม่ใช่จากสิ่งสกปรกเหรอ
ก็ควบคุมกลิ่นด้วย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ จุดไหนที่เกิดการเสียดสีบ่อยมันจะมีขนไม่ใช่เหรอ
จุดตรงไหนอีกอะ
เอารู้
จักรแลอย่างเงี้ย
จริงไหมเนี่ยตกลง
เฮ้ยจุดตรงไหนอีกอะ
มั่วเปล่า
รู้จริงไหมเนี่ย
ขาหนีบไม่เห็นมีขนเลย
มีดิ มันไม่ได้พับไงตรงส่วนพับต่างๆมักจะมี
เนี่ย ไม่เห็นมีขนเลย
จักรแลก็มี
เนี่ยไม่มีขนเลย
<laughs>
<laughs> สรุปขนตูดมีไว้ทำไมก็ใครทราบนะคะ
ไปหาความรู้กันต่อไป
ใต้ภาพหน่อยใต้ภาพ <laughs> ใต้ภาพหน่อย
คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเลย ต่อไปพี่ยังอ้วนขึ้นหรือท้องคะ
พี่เอวอ้วนมากใช่พี่เอวตอนแรกก่อนถ่ายคลิปน้ำหนัก45
อ้วน เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ประมาณขึ้นไปประมาณ70 โล
ไม่ใช่เท่าเดิม
แดกยาคุมย้อนสอน
เรียกว่าขึ้นรุ่นเฮฟวี่เวทแล้วตอนนี้
จริงๆอ่ะพี่ก็อ้วนอย่างนี้อยู่แล้วคือพี่เป็นคนช่วงบนน่ะเล็ก
ขึ้นไหมจริงๆน้ำหนักขึ้นไหมถ่ายคลิปมา
ตูดข้างละตัน
ไม่ขึ้นนะเท่าเดิมพี่หนักอยู่ที่53ก็คือ53
จริงเหรอ หรอ
ให้3 ตัน
นะตอนนี้ก็หนัก 53 กิโลเนี่ยฮะ
เออ ไม่เชื่อนะไม่เชื่อหรอก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
53 ตัน
ต่อไปนะคะทำไมพี่เอวขาใหญ่จัง
อ้าวไม่จุก
เอ๊ยยังไงวะ
เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า
กรรมพันธุ์ไปว่ายิ้มยิ้มขาใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่อย่างอื่น
ใหญ่อย่างอื่นด้วยวะ
<laughs> แขนขนใหญ่
มือใหญ่ แขนใหญ่แขนใหญ่
ผมเป็นคนทำงานเยอะครับแขนใหญ่
ต่อไปคลิปมวยปั้มหนูเห็นอะไรโดดๆคะ
ไม่มีปกติถ่ายก็ save ตลอด
มัดไว้ที่เอว
ปกติจะแบบตลบขึ้นมาข้างบนแล้วก็ล้อมไปข้างหลัง
ก็ save ตลอดโดยการจะไม่ให้เห็นเกงในแน่นอนเพราะไม่เคยใส่เลย
ไม่ได้ใส่
ไม่มีการเห็นเกงในแน่นอนในคลิปของ Ozrealman
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่เคยใส่เลย
โอเคหมดคำถามแล้วที่คัดมานะคะ
หมดแล้วเหรอเดี๋ยว
ครับ
อยากฝากอะไรบ้าง
นี่เรียกคำถามใช่ไหม
ใช่คำถาม
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เราทำให้เรามาถึงจุดที่มานั่งในเล้าไก่คุยกันอย่างนี้
ครับเราก็อีกหน่อยก็คงจะเป็น
เหมือนเราถอยลงเนาะ
เพิงหมาแหงน
ถอยหลังลงเรื่อย
Q&A ตอนแรกเรานั่งใน
ครับ
ๆในบ้าน
ห้องแบบโซฟาแดงหรูๆ
แทนที่จะเป็นสตูสวยๆนะ
เอ้ยเบาๆก่อนแล้ว
เอ้ย
ไก่ตายแน่
เอาจริงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่
ครับขอบคุณด้วยครับผม
ติดตามแล้วก็ชอบดูคลิปของเรา เนาะมาถึง 64,000 อ่ะเยอะมากแล้ว
ใช่
มาไกลละเกือบไกลละ
ตอนเนี้ย
ใช่ ก็ถ้าถึง 100,000 subscribe เนี่ยเรามีแกล้ง
ไม่มี อะไรตื่นเต้น
หนักหน่วงหนักจริงๆหนักจริงๆบอกเลยหนักจริงๆให้แน่นอน
อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยเหนื่อยแล้ว
ถึง9 นิ้วเลย
แล้วถ้าล้าน sub นี่ไม่โดดตึกตายกันเลยเหรอใช่ไหม
ร้านสับคงทำช่องต่อไม่ได้แล้ว
ก็ตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
มีคำถามถามมาได้ไหมถามมาได้เหมือนเดิม
ใช่ อันนี้คือถ้ามีคำถามมาก็ hashtag เป็น arco แล้วกัน
เหรอ
arc แล้วก็ o ก็พอ
ใช่เหรอจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะไม่เอาเหมือนเดิมเหรอ
ก็อันเก่ามันยาวไงคนก็ไม่ได้ค่อยได้พิมพ์ก็เป็น
โอเค
hashtag arco มานะคะแล้วถ้าครบ 100,000 subscribe เราจะมาตอบคำถามอีกรอบนึงคิดว่าไม่น่าจะเกินอีก2เดือนก็น่าจะถึง 100,000 subscribe นะคะ
เหรอ คิดว่า
ถามคำถามโดนๆมาเลย
เอาว่า อยากตอบเมื่อไหร่ค่อยตอบแล้วกัน
โอเค
เราจะรอคำถามโดนๆอ่ะ
ไปแล้วครับ
โอเคสวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย